สวัสดีครับ ผมนาย Suhaimee บุรกงครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาโภชนศาสตร์และการกำหนดอาหารครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยในเรื่องการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโลกนี้ ถึงต้องมีดอกไม้หลายสี มีอาหารหลายรสชาติ นั่นเป็นเพราะความหลากหลายที่ทำให้โลกใบนี้น่าสนใจครับ เช่นเดียวกันกับมนุษย์เราที่มีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา เพศสภาพ หรือแม้แต่ความคิดเห็นทางการเมือง แต่บ่อยครั้งเรากลับใช้ความต่างนี้มาเป็นเหตุผลในการลดทอนคุณค่าหรือเหยียดหยามศักดิ์ศรีของกันและกัน สิ่งที่ผมอยากรณรงค์คือการเปิดใจยอมรับแตกต่าง โดยเริ่มจาก 3 วิธีง่ายๆนะครับ ที่เราทำได้ทันทีก็คือ 1. หยุดตัดสินตัวเอง อย่าเพิ่งประเมินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือสิ่งที่เขาเชื่อ 2. รับฟังอย่างตั้งใจ ลองฟังเหตุผลของคนที่ไม่คิดเหมือนเราโดยไม่ต้องพยายามเอาชนะ 3. มองหาความเป็นมนุษย์ เตือนตัวเองเสมอว่าภายใต้ความต่างเราทุกคนต่างรักตัวกลัวตายและอยากได้รับเกียรติเหมือนๆกัน การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ใช่การบังคับให้ทุกคนต้องคิดเหมือนกัน แต่คือการอยู่ร่วมกันได้แม้จะคิดต่างกันครับ ความภูมิใจของผมไม่ใช่การที่ทุกคนเหมือนเรา แต่คือการที่เราสามารถให้เกียรติทุกคนได้ ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม มาสร้างสังคมที่ยอมรับความแตกต่างไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ